สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับยังอยู่ที่หลักกิโลเฮียนนำโชค
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ เอ่อ
ที่
เมื่อสักครู่นี้เห็น
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เอ่อ คนที่นำเครื่องเซ่นไหว้มา
ดูบรรยากาศการขอโชคขอลาภ
น่าจะมามาแก้บน
นะครับที่หลักกิโลเฮียนแห่งนี้ยังมีต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่ามีหลายคนถูกหวยจากที่นี่
ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะมาถูกเยอะ
และบางคนก็ไม่ถูกนะแต่มาขอโชคขอลาภบางคนถูกแล้วนำเครื่องเซ่นไหว้มาถวายหรือนำมาแก้บนนั่นเองนะครับอย่างเช่นครอบครัวของผู้หญิงคนนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นมาจากกรุงเทพนะครับเคยถูกหวยเกือบเป็นแสนนะเกือบเป็นแสน
ถูกเยอะใช่ไหมครับเนี่ย ดูแต่เครื่องเซ่นไหว้กัน สงสัยเป็นแสน ใช่ไหม น่าเออ อ่างวดหน้าก็งวดนี้แหละงวดนี้งวดนี้เป็นล้าน เครื่องเซ่นไหว้มีอะไรบ้าง น่าจะเป็น หม
ก็นำหูหมูแล้วก็
ู ไก่ ธูปเทียนดอกไม้อาหารหวานคาวครบเซตโอ้โห
เป็ด ไก่เนี่ยฮะเครื่องเซ่นไหว้พร้อมทั้ง
เห็นแล้วก็เปรี้ยวปาก
อาอาหารหวานคาวทีนี้นะครับนี่ฮะสังเกตให้ดีนะครับว่า
อ้าว
ได้นำเหล้า
หยิบขวดมาผิดใช่ไหมครับเอ้าหยิบขวดมาผิดก็ไม่เป็นไรท่านอยากกินตรงไหนก็เออเออเจตนาอยู่แล้ว
มาด้วยแต่ว่าเหล้าใหม่นะ ยังไม่รู้ว่าเอะใจอยู่นะครับที่เห็นก็คือเอะใจ้ว่าเอ๊ะ
ไม่เป็นไรครับ เอ ยขอโทษ
เหล้าเนี่ย
ขอโทษได้หลาย
ที่เห็นเนี่ย
เออหยิบผิดใช่ไหม
เอ ทำไมมันเหมือนมีคนไปืกินแล้วทั้งๆที่เป็นของใหม่ที่เพิ่งซื้อมา
อ ม หยิบผิดหยิบผิด
ก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากมายหรอกครับว่าเอ๊ะเหล้านี่มันหายไปไหนก็นึกว่าเฮ้ยหยิบมาผิดหรือเปล่าซึ่ง
หยิบเหล้ามาผิด อืม มือสั่นมือสั่นแล้วมือสั่นเลย รีบลินรีบลิน
ไอ้เหล้าขวดนี้นะครับซื้อมาใหม่ๆเลยยังไม่มีใครทานแหมซื้อมาเพื่อที่จะเอามาเซ่นไหว้เอามาแก้บนนั่นเองแหละครับเอก็ยังสงสัยหลังจากนั้นก็ทำพิธีเซ่นไหว้แก้บนจนแล้วเสร็จนะครับแล้วก็พากันเดินออกมาหลังจากที่ออกมาเสร็จสับเรียบร้อยก็เรียกกันมานะครับเรียกกันมาถามมาโสกันมาพูดคุยกันแหละครับว่าเอ๊ะไอ้เหล้าเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยใครขโมยกินหรือเปล่าไม่มีนะครับพอถามกันไปถามกันมาไม่มีว่าใครแอบกินเพราะว่าใครจะบ้าล่ะครับเออเห็นไหมใครจะบ้าไปแอบกินของเครื่องเซ่นไหว้ล่ะครับมันบาปถามทุกคนนะครับที่มาด้วยกันเนี่ยว่ามีใครแอบกินหรือเปล่าก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงทั้งหมดทั้งมวลที่ครอบครัวนี้สงสัยพร้อมกับชี้ตัวเลขว่า
สองแก้ว เออสองแก้ว อืม อืม
เฮ้ยที่เราเห็นเนี่ยมันเกี่ยวกันไหมแกจะมาให้หรือเปล่าตัวเลขอะไรฮะเดี๋ยวไปฟังแบบยาวๆกันเลยครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
อืม เฮ้ย
ไปฟังกันครับ
ใช่เรื่องเหล้าว่าไม่มีใครเปิดทำไม
อืมเรื่องเล่ามันเป็นไง
เหล้ามันลดลงน้องน้องก็
เออเราผมก็ไม่
อืม
น้องก็
เหล้าซื้อ
ไม่มีคนกิน
ไม่กินเหล้า
มายังไม่ได้เปิดเลย
น่ะซื้อก็ซื้อขวดใหม่เลยครับผม
ซื้อขวดใหม่เลยใช่ไหม
ผม
ใช่ซื้อมาสองกลมเอาไปกิน
ขวดใหม่เลยครับไม่มีใครแกะเลย
อืม
แล้วกลมหนึ่งแต่เหลือกลมหนึ่งคือไม่ได้แกะ
ผมก็แปลกใจจังเลยว่าเมื่อคืนเหล้าผมหายไปได้ไง
ไอ้กลมที่กินเนี่ยหมดไปแน่นอน
หมดไปแล้ว
แน่นอน
หมดเลย
เอามาเอามากินเอามากินต่อที่เหลือเอามากินต่อ
เอามาขวดหนึ่งแต่เนี่ยยังไม่ได้เปิดอะไรเลย
อ่า
จนหมด
ซื้อนู้ที่ที่บ้านซื้อมาจากที่
ซื้อที่บัวจากบัวใหญ่ เหล้านี่ยังไม่
อ๋อ
บ้านเจ้านี้ก็ไม่กินเหล้าก็กินสปาย
ได้เปิดเลยนะบอก
อ่า
เคยกินเหล้า
เออไม่กินเหล้า
มีหนูที่กินเหล้ากับ
แฟน
อืม
แล้วผมก็เอาเหล้าเนี่ยเพื่อมาไหว้ท่านโดยเฉพาะเลยแต่พอเปิดมาเฮ้ยเหล้าเราทำไมหายอ่ะ
อืม เอามันหายไม่เหมือนมีคนคนเปิดใช่ไหมเออ
ใช่หาย
เออ
ก็
คนเปิด
แต่หนู
บอกว่าเมื่อกี้ยังบอ
ใช่
ไม่เนี่ยที่
กว่าเหล้ามันทำไมมันเหลือแค่นั้นมันก็เซ
ที่เขาสงสัยกันไง
สงสัยที่ถามกันเนี่
แล้วได้น่ะ
ที่
ย
ก็เลยมาคุยกันไง
ถามยืนยืนยืนคุยถามกันเนี่ย
เพราะว่า
แสดงว่า
กินกินไปแล้วกลมหนึ่งแล้วพี่
ตู
เออ
เขาเอาไหว้ที่บ้านอะกลมหนึ่ง
ตาแกไปกิน
ครับ
เสร็จแล้วเขาเอาขวดที่ไหว้มาให้เรากินต่อ
ก่อนแล้ววะ
เออ
อืม
แล้วอินกลมเนี่ยคือไม่มีใครแกะกล่องไม่ได้ยุ่งเลย
ฝาก็ยังไม่ได้บิด
อืม
และไม่ใช
เลยเนาะเมื่อกี้นั่นน่ะก็ยัง
่
ไม่มีใครแกะ
อืม
มองเห็นด้วยกันอยู่
ไม่มีใครกล้ากินเลยครับ
เฮ้ย
อืม
เจ้านี้ก็กินสปายเขาไม่
ไม่กิน
เจ้านี้ก็ไม่
กินเหล้า
สปายไม่กินเหล้า
กินเหล้าเออมีแต่หนู
ไม่กินเหล้า
แล้ว
กิน
เลยไม่เคยมี
แล้วแล้ว
ยายไม่กินยายไม่
ใครกินเลย
ไม่กิน
กิน
ไม่กิน
นี่กินคนเดียววันนั้นกินกับกินกับเขานู่น
กินคนเดียว เอาแล้ว
แต่ไม่ได้กินขวดนี้อะเนาะขวดนี้
เอาถามถามตรงๆถาม
ไม่ได้กิน
เก็บไว้
ตรงๆ
อาถรรพ์จริงๆนะเนี่ยผมยอมรับเลย
ถามถามจริงๆสงสัยอะไรไหม
ผมสงสัยว่า
ก็นี่มาคุยมาถามกันนี่
สงสัย มาถามกันเลยเรียกกันสงสงคนนี้กินไหมคนนี้กินไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
ตกลงใครกิน
ไม่มีใครกิน
ไม่มีใครกินเลยอ่ะ
ไม่มีใครกิน
เปิดมา
มีใครก็ยัง
ก็คือซื้อมามีแต่หนูเขาซื้อมาให้หนูกิน
พอ พอเปิดมาก็ตกใจ
เออ
สองกลม
เลยเฮ้ยอะไรวะ
ตกใจเลย
ซื้อมาไหว้กลมหนึ่งไหว้
อ๋อ
กล้องนี้ยังไม่ได้แกะผมก็เข้าใจอ่ะ
กลมหนึ่งแล้วจะเก็บมานี่กลมหนึ่งใช่ไหม
อ่า
แต่หนูกินกลมที่เหลือกันที่มาจากกรุงเทพ
อืม
และทีเนี้ยหนูก็มาสุรินทร์ก่อนพี่เขาเพิ่งมาวันนี้หนูก็ออกจากสุรินทร์มานี่
อืม
ก็เลยมาสงสัยไงในกล่องทำไมมันมันเปิดเหล้ามันเหลือแค่นั้น
มันเปิดก็เลยเรียกมาคุยกัน
ไม่เรียกว่าคุยสงสัยคุยกันเฉยๆ
สงสัยคุยกันเฉยๆ
เออว่า
อืม
ทำไมมันเป็นแบบนี้
เพราะเมื่อคืน
เพราะ
อืม
ผมไม่ได้แกะเลยกล่องอ่ะไม่ได้แกะกันเลยกล่องอ่ะ
ว่าเพิ่งไปซื้อไง อืมไม่มีใครแกะ
เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมว่าเอ้ยเราเราจะเอามาจะจะมาให้ตาเซตาอะไรเงี้ยเขา
ครับ
เฮ้ย
คือเราตั้งใจซื้อเอามานี่แหละ
เขาเขาแอบกินหรือเปล่า
ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละ
เอาเกี้ยงเนี่ย
กินก่อนเนาะกินก่อน
กินก่อนนะจริงๆ
เออนั่นแหละเนี่ยคิดแบบนี้
เออ
นะพี่ผมว่าเขาต้องแอบกินก่อน
ใช่ ก็ยังบอกอยู่ว่า
เฮ้ยพูดแล้วขนลุกนะเนี่ย
เราไม่ได้เชิญเราไม่ได้เรียกเขาหรือเปล่า
ใช่
อ่า
เอออะไรอย่างนี้
ไม่มันตั้งใจว่าเหล้าขวดนี้ออกมาจากร้าน
เออ
ตั้ง
แยกไว้เลยครับตั้งแยกไว้
จะเอามาที่นี่
เออตั้งใจจะมาที่นี่
เลย
ใช
เลย
ตั้งใจ่เลย
โอ้แล้วตาเซกับ
แล้วมาเปิดมาเหลือแค่นี้ก็อ้าว
เออ
ผมนึกงงมากไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้ไง
ก็เลยถามพี่เขากลางคืนมีใครมาหรือเปล่าไม่มี
เพราะผม ไม่มีนั่งอยู่ไม่ไม่
เออ
ไม่ได้เรียกเขาหรือเปล่า
กินเหล้า
เออ
อะไรอย่างนี้
ก็ปกติเช้านี่จะเอาหมูเอาไก่มาให้อย่างนี้อยู่แล้ว
ไปซื้อหมูไม่ได้มาได้รัตนะ
อืม
อืม
หมูก็ไม่มีอยู่บัวบัวใหญ่ไม่มี
ใช่ผมก็ข้องใจมากนะ
ข้องใจ
และลูกผมก็ไม่กินเหล้าเพราะอยู่แค่สอง
อืม
มีนี่กินคนเดียว
แม่ลูกเนี้ย นี่เขาก็มาสุรินทร์ก่อนแล้วเหล้าขวดที่ผมก็ตั้งไว้
อืม สงสัยไหมว่าตาเซหรือเปล่า
ผมว่าอย่างนั้นนะ
ตาเซไปกิน
นั่นแหละ
ผมข้องใจ
ก่อนนะ
ตาเซหรือเปล่า
เออ
จริงๆ
ตาเซ
รู้ว่าจะ
ผมพี่
น่าจะกิน
มาหรือ
จริงๆนะ
ก่อน
เปล่า
เฮ้ยจะมาก่อนเลย
เออ
ใช่
ใช่
นั่งรถมาด้วยว่าแอบเป๊กไม่รู้ตัว
แอบ
โอ้
แล้ว
ไป
สงสัย
ไม่รู้ตัว
<laughs> ใช่ไหม
เออ
ลองทะเบียนนี้นะ
จริงๆฮะ
ฮะ ฮะ
คนเราอยู่นู่นน่ะตั้งอยู่นู่น
ไหนทะเบียนทะเบียนรถดูทะเบียนรถหน่อย
วันนั้นมาคนละคัน
สี่เก้าศูนย์ครับจาก
สี่เก้าศูนย์
เอ่อสมุทรสาครสี่เก้าศูนย์
วันนั้น หกสาม
อืม
อืมไม่แน่แล้วท่านอาจจะบอกโอ้ใจร้อนเกินนะเนาะ
เออ ใจร้อนเกิน
แต่กล่องก็ไม่มีการเปิดแกะ
อ่า จริงๆก็
เนาะ
อะไรนะ
ไม่มีเลย
เมื่อกี้บิด
กล่อง
อืม
ฝาก็ยังไม่ได้บิดเนาะ
โอ้
เปิดมามันก็ก็เลย
ยังไม่อันนั้นเลยยังใหม่ๆนะยัง
ใช่
งงไง
ออกตั้งอยู่เหมือนกันคือ
อืม
ผมก็บอกว่าเออทำไมเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
มองอยู่ ก็เหล้าขวดนั้น
ก็เล่ากว่านั้นแหละ
ไปดูไปดูไปดูฝาเหล้าที่มี
เหลืออยู่ครึ่งครึ่งเลยเนาะ
ใช่
เลขอะไรไหม
เออ ก็ก็ยังงง
มีไหม
เออ
ว่าทำไมเหล้าก็เหลือครึ่งหนึ่งแล้วก็ยืนดู
เอา ไม่งั้นไม่งั้นก็ทะเบียนรถไป
พี่มันไม่มีคนบ้าคนไหนที่เอาเหล้าที่เปิดแล้วมาให้
ไปใส่กล่องเออ
ใส่กล่องเขาหรอก
ไม่มีแล้วเนาะ เออไม่มี
ไม่มี
ถ้าถ้าถ้าฝาก็ยังไม่ได้บิด
ฮะ
เออ
เลยเนาะ
ใช่ใช่
เลย
เอาก็
เออไม่มีคน
ผมผมทัก
เราตกใจกันหม
บ้าขนาดนั้นหรอก
แล้วไงเราทักกันไง
ดเลย
ระเหย
ผมว่าเอ๊ะทำไม
เออ
เพราะตั้งใจซื้อมาที่นี่กลม
เอ๊ะ
แต่
หนึ่ง
อืมก็พากันยังงงอยู่เออ
งงนะเมื่อกี้งง ว่าเราทำไมมันเหลือ
เออ
ก็เลยบอกว่าเออเราอยู่ที่เจตนาเหมือนกันเนาะ
แล้วแล้วที่กินที่นู่นอ่ะคือคือของที่ไหว้ที่บ้านแล้วก็กินไปแล้ว
อืม
แต่น้องคนนี้ก็ไม่กินไม่
ไม่กินไม่แตะ
เขาไม่กินเขากินสปาย
กินเหล้าก็กินแต่สปาย
เออ
พอกินหมดกลมนั้นหนูก็มาสุรินทร์ก่อน
เอ๊ะ สงสัยรถ ไปดูรถทะเบียนดีกว่า
วันนั้นเอาอีกคันหนึ่งมาออก
เอา
วัน
ไปแล้ว
เอาทะเบียนที่มานี่แหละ
นั้นออก วันนั้นออกตรงๆกับคันทะเบียนหกสามสามหกเลยครับ
อันนี้นี่อีกคันหนึ่ง
อ๋อวันนั้นที่มาก่อนแรก
ใช่แล้วก็ล้วงไข่ได้หกสาม
อ่า แล้วก็ล้วงไข่ได้หกสาม
หก ล้วงไข่ได้หกสาม
ครับ
หลวงพ่อโยนให้ก็หกสาม
ทะเบียนรถหกสาม
หกสามครับ
วันนี้
สี่เก้าศูนย์สามตัวครับ
ไหนไหนไหนพาไปดูหน่อย
สี่เก้าศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปสี่เก้าศูนย์ให้ตาพาไปไปมัดเฮ้ยคันคันสี
เนี่ยพี่
โอ้
เนี่ย ผมผมข้องใจมากเลยทำไมมีคนแอบกินเหล้าผมนะ
อ๋อนี่คันอะไรนะ
เอ่อมาสด้าครับ
มาสด้า
เออ
ปอปลาจอจานสี่เก้าศูนย์
ใช่ครับ
ไม่แน่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
คันก่อนมาครั้งนั้นก็คือ
หกสามสี่หกสามงวดที่
สี่หกสามออกหกสามจริงๆด้วย
ออกหกสามครับแล้วมาล้วงหายได้หกสามก็ออกหกสามจริงๆ
รอลุ้นรอล้วงหายอย่างเดียว
ครับผมขอบคุณครับผมครับครับ
สงสัยสงสัย เหล้าหายไปไหน
เออเหล้าหายไปไหน
น่าจะเป็นกี่เป๊กกี่เป๊ก กี่เป๊ก
ใครเป็นคน
เท่าที่ดูสองเป๊กอ่ะ
ใจอ่ะพี่
สองเป๊กเนาะ สองเป๊กสองแก้วละอ่ะสองแก้วสองแก้วที่หาย
แล้วผมถามว่าใครเป็นคนเปิดพี่เข้าใจ
ฝาเปิดยังไม่เปิด
ฝายังไม่เปิดแต่เราแค่
เออเราหายมันหายไปไหน แต่ถ้าเขาแต่ถ้าแต่ถ้ามาจากโรงงานคงจะไม่มีแบบนี้แน่นอน
ก็ยังคิดอยู่หรือว่าร้านก็เปิดกิน
แต่ยังไม่เปิดเห็นแน่นอยู่เนาะ
มันเป็นไป
ใช่ไหมพี่
แน่นแน่น
ใช่ไหมอ๋อพี่เขาดูอยู่เราก็ไม่ได้
ผมก็ถ่ายอยู่ยังถ่ายอยู่เนาะ
ไปดูในคลิปเราเลยเลย
เหลือแค่นั้นน่ะจนเอาแก้วมาแล้วแกจะเทแกถึงว่าอ้าวทำไมมีแค่นี้
ก็ยังตกใจ
ตอนเข้ามาหาหาแก้วน่ะก็มองไปอยู่มองไปว่าเหล้าน่ะมันทำไมมันเหลือครึ่ง
ใช่ใช่
ไม่ไม่ถึงครึ่งไม่ถึงมันเกินครึ่งเกินครึ่งอยู่เกินครึ่งอยู่ หายไปสองแก้ว
เลยเลยคอมาหน่อยประมาณคืบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ประมาณ
เอ้ยสงสัยหิวมาเอาไปมาฉลองปีใหม่ก่อนมากกว่าผม
ไม่หนูบอกว่าที่เรากินเราจะมาแต่เราไม่ได้เรียกเขาก่อนไหม
เออ
เป็นไปได้หมด
เนาะ
มี
ไปได้เนาะ
ฝันถึงมีใครฝันถึง
ไม่ฝันเลย
ยังคืนนี้เราจะฝันครับพี่
ไม่มีอะไรแปลกๆมีอะไรแปลกๆมาแบบอะไรไหม
แปลก
แปลกแค่มาเนี่ย
ไม่เคยเจอ แล้วแล้วก็ไม่มีคนบ้าที่ว่าจะต้องเอาเหล้าที่กินแล้ว
มามาเซ่นไหว้
มาเซ่นไหว้แหละ
ไม่มีแล้วเนาะ
บาปกรรมตายหา
เออ
เป็นการลบหลู่เขาด้วย
ใช่ใช่
แต่นี้ยังไม่ได้แกะแล้วแยกต่างหากไม่มีคนเข้าบ้าน
กลองเลยเหรอมาเห็นกินเนาะ
ใช่
พี่เขาก็มองเลยเราไม่ได้
ใช่กล่องมาใหม่กล่องไม่ได้แกะเลย
ก็ตกใจอยู่
มันปาฏิหาริย์มากครับ
ปาฏิหาริย์ใช่ไหม
บ้านเราไม่กินเหล้ากัน
ใช่ใช่เอาน้องไปดูดิ
เออไป
มั้ง
ไปไป
ไปดูกันครับ
ไปไปเจ๊
เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมเมื่อสักครู่นี้เหล้าหายที่เรามานะเหล้าหายแล้วก็งวดงวดก่อนหน้านั้นที่ได้ก็คือสี่ สี่หกสามทะเบียนรถ วันนี้ที่มาก็คือทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถเป็น สี่เก้าศูนย์ลองดูนะสี่เก้าศูนย์อาจจะมา เพราะว่าเหล้าจะแปลกๆพากัน พากันไปโสกันว่าสังพากันไปจับกลุ่มคุยกันเหล้ามันหายไปไหนสงสัยฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ